แรงบันดาลใจจาก Pablo Escobar มุมมองที่ซับซ้อนและอันตราย สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ พื้นที่ที่เราจะมาพูดคุยกัน ถึงเรื่องราวที่จะจุดประกายความคิด สร้างแรงผลักดัน และพาเราไปค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับชีวิต เพื่อนๆครับ ถ้าผมพูดชื่อคนคนหนึ่งขึ้นมา ชายที่เกิดในกระท่อมชาวนาที่ยากจนในโคลัมเบีย แต่กลับไต่เต้าจนกลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับ 7 ของโลก ตามการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ชายที่มีเงินสดมากมายมหาศาล จนต้องใช้หนังยางรัดเดือนละ 2,500 ดอลลาร์ แค่เพื่อรัดปึกธนบัตร ชายที่สร้างอาณาจักรที่ทรงอิทธิพล จนสามารถต่อกรกับรัฐบาลของประเทศมหาอำนาจได้ ชื่อของเขาคือ Pablo Escobar ผมเชื่อว่าวินาทีที่ได้ยินชื่อนี้ ภาพในหัวของหลายคนคงหนีไม่พ้นราชาโคเคน ความรุนแรง การก่อการร้าย และจุดจบที่น่าสยดสยอง ทั้งหมดนั่นคือความจริงครับ คือด้านมืดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชายคนนี้ถึงสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกได้ เบื้องหลังความโหดร้ายนั้น มันมีบทเรียนอะไรซ่อนอยู่ และเป็นไปได้ไหมที่เราจะถอดรหัสวิธีคิดบางอย่างของเขา เพื่อนำมาปรับใช้สร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในด้านสว่าง โดยไม่หลงเดินทางเข้าสู่ความมืดมิดเหมือนที่เขาทำ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมมองที่ซับซ้อนและอันตรายที่สุดมุมหนึ่งครับ แรงบันดาลใจจาก Pablo Escobar นี่ไม่ใช่การยกย่องฆาตกร แต่เป็นการศึกษาศัตรูที่เก่งกาจที่สุด เพื่อเรียนรู้ยุทธศาสตร์ของเขา และนำมันมาใช้ในสงครามแห่งการสร้างสรรค์ชีวิตของเราเอง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการเดินทางที่ทั้งน่าทึ่งและน่าหวาดหวั่นนี้ไปพร้อมๆ กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บทเรียนต่างๆ เราต้องทำความเข้าใจบริบทชีวิตของเขาก่อนสักนิดนะครับ Pablo Escobar กาวิเรีย เกิดในปี 1949 ในเมืองริโอเนโกร ประเทศโคลัมเบีย เขาเป็นลูกชายของชาวไร่กับครูโรงเรียนประถม ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้สวยหรูเลยครับ เขาเติบโตมาท่ามกลางความยากจนข้นแค้น และความไม่มั่นคงทางการเมืองของโคลอมเบียในยุคนั้น มีเรื่องเล่ากันว่าตั้งแต่วัยรุ่น พาโบลมีความทะเยอทะยานที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น เขาบอกกับเพื่อนๆ และครอบครัวเสมอว่า พออายุ 22 ฉันจะต้องมีเงินล้าน เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชญากรรมเล็กๆ น้อยๆ ครับ ขโมยป้ายหินจากสุสานมาขัดขายใหม่ ลักลอบค้าบุหรี่เถื่อน ขายลอตเตอรี่ปลอม หรือแม้กระทั่งขโมยรถยนต์ เพื่อนๆ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เห็นความเหลื่อมล้ำอยู่ทุกวัน เห็นคนรวยใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในประเทศยังคงดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ ความรู้สึกอยากมี อยากเป็น มันคงรุนแรงมากในใจของเขา และเมื่อบวกกับความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด และศีลธรรมที่ยืดหยุ่นได้ มันจึงเป็นส่วนผสมที่อันตรายอย่างยิ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตของเอสโคบาคือการก้าวเข้าสู่วงการค้าโคเคนในช่วงทศวรรษ 1970 ครับ ตอนนั้นโคเคนยังเป็นยาเสพติดเฉพาะกลุ่ม แต่เอสโคบามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขามองเห็นโอกาสครับ เขามองเห็นตลาดที่ยังว่างเปล่าและมีความต้องการมหาศาลในสหรัฐอเมริกา เขามองเห็นช่องว่างของกฎหมายและการควบคุมชายแดนที่หละหลวม เขามองเห็นอุปทานที่สามารถผลิตได้ในปริมาณมากจากเทือกเขาแอนดีส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรเมเดลินคาเทลที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการยาเสพติดและประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล เอาละครับ ถึงช่วงสำคัญที่สุดของพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว เราจะมาถอดรหัสกันว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ Pablo Escobar ประสบความสำเร็จในการสร้างอาณาจักรของเขาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เรากำลังศึกษาวิธีคิดและกลยุทธ์ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์หรือศีลธรรมของเขา ลองจินตนาการว่าถ้าเขาเอาความสามารถเหล่านี้ไปใช้สร้างบริษัทเทคโนโลยี หรือองค์กรการกุศล โลกอาจจะจดจำเขาในฐานะอัจฉริยะคนหนึ่งเลยครับ อย่างที่ผมเล่าไปครับ เอสโคบาไม่ได้คิดค้นโคเคน แต่เขาคือคนแรกที่มองเห็นศักยภาพของมันในระดับอุตสาหกรรม เขาไม่ได้มองว่ามันคือยาเสพติดที่ขายกันในซอยเล็กๆ แต่มองว่ามันคือสินค้าโภคภัณฑ์ commodity ที่สามารถส่งออกไปทั่วโลกได้ เขาเห็น demand ที่กำลังเติบโตในอเมริกา และเขาก็สร้าง supply chain ที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ตั้งแต่การควบคุมแหล่งผลิตในเปรูและโบลิเวีย การสร้างห้องแลบแปรรูปขนาดใหญ่ในป่าของโคลัมเบีย ไปจนถึงการสร้างเครือข่ายโลจิสติกการขนส่งที่ซับซ้อน เรื่องนี้สอนอะไรเรา ในชีวิตหรือการทำงานของเราทุกคน มันมีช่องว่างหรือ gap ซ่อนอยู่เสมอครับ อาจจะเป็นปัญหาของลูกค้าที่ยังไม่มีใครแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความต้องการของตลาดที่ยังไม่มีใครตอบสนองได้ดีพอ หรือกระบวนการทำงานที่ซ้ำซากและสามารถทำให้ดีขึ้นได้ คำถามคือ เรามองเห็นมันหรือเปล่า สตีฟ จ็อบส์ไม่ได้ประดิษฐ์โทรศัพท์หรือเครื่องเล่นเพลง แต่เขามองเห็นช่องว่างของประสบการณ์การใช้งานที่ยุ่งเหยิง และสร้าง iPhone กับ iPods ขึ้นมา เพื่อเติมเต็มช่องว่างนั้น อีลอน มัสก์ไม่ได้คิดค้นรถยนต์ไฟฟ้าหรือจรวด แต่เขามองเห็นช่องว่างของการพึ่งพาพลังงานฟอสซิล และความจำเป็นในการสำรวจอวกาศ และเขาก็กำลังพยายามเติมเต็มมันอยู่ เพื่อนๆครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราในวันนี้ ในที่ทำงาน ในธุรกิจ ในชีวิตประจำวันของเรา มีโคเคนของคุณซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่ได้หมายถึงยาเสพติดนะครับ แต่หมายถึงโอกาสทองที่คนอื่นมองข้ามไป ถ้าคุณหามันเจอและกล้าที่จะลงมือทำนั่นคือบันไดขั้นแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับ เอสโคบาไม่เคยเรียกตัวเองว่าพ่อค้ายา เขาเรียกตัวเองว่าเอลปาตรอน ที่แปลว่านายใหญ่หรือเจ้าพ่อ เขาสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้เป็นมากกว่าอาชญากร เขาต้องการเป็นตำนาน เขาสร้างแบรนด์ของตัวเองผ่านสองแนวทางที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ แนวทางแรกคือ Plata o Plomo ซึ่งแปลว่าเงินหรือตะกั่ว Silver or Lead นี่คือการตลาดที่ใช้ความกลัวครับ มันเป็นข้อเสนอที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง คุณจะรับสินบน เงิน หรือจะรับกระสุน ตะกั่ว แบรนด์นี้ชัดเจนมากสำหรับคู่แข่ง ตำรวจ หรือนักการเมืองที่ไม่ให้ความร่วมมือ มันสร้างความน่าเกรงขามและขจัดอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว แนวทางที่ 2 ซึ่งน่าสนใจกว่ามาก คือการสร้างแบรนด์โรบินฮูดแห่งเมเดยินครับ เอสโคบาเข้าใจพลังของมวลชน เขาใช้เงินที่ได้จากธุรกิจสีดำมาสร้างสิ่งที่รัฐบาลไม่เคยทำให้กับคนจนในเมืองเมเดยิน เขาสร้างบ้านหลายพันหลังให้กับคนไร้บ้าน โครงการที่ชื่อว่าบาริโอ Pablo Escobar ซึ่งยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ เขาสร้างสนามฟุตบอล โรงเรียน โรงพยาบาล และสวนสัตว์ส่วนตัวที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมฟรี เขาไม่ได้แค่ให้เงิน แต่เขาซื้อใจครับ เขาสร้างภาพลักษณ์ของผู้ให้และผู้พิทักษ์ของคนยากไร้ทำให้ชาวบ้านในเมเดยินจำนวนมาก รักและภักดีต่อเขาอย่างสุดหัวใจ พวกเขาพร้อมที่จะเป็นหูเป็นตาและปกป้องเอลปาตอนของเขาจากทางการ เรื่องนี้สอนอะไรเรา branding ไม่ใช่แค่โลโก้หรือสโลแกนสวยๆ ครับ แต่มันคือตัวตนและเรื่องราวที่เราสื่อสารออกไป ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัท เจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ คุณกำลังสร้างแบรนด์ส่วนตัว Personal Brand ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา คำถามคือ แบรนด์ของคุณคืออะไร คนอื่นนึกถึงอะไรเมื่อได้ยินชื่อคุณ คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง ทำงานละเอียด มีความคิดสร้างสรรค์ หรือเป็นผู้นำที่พึ่งพาได้ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คุณให้อะไรกับชุมชนของคุณ ชุมชนในที่นี้อาจหมายถึงทีมงาน ลูกค้า หรือแม้แต่สังคมรอบข้าง การสร้างคุณค่าและซื้อใจผู้คนด้วยความจริงใจ คือการตลาดที่ยั่งยืนที่สุดครับ มันสร้างความภักดีที่เงินเพียงอย่างเดียวไม่สามารถซื้อได้ เหมือนที่เอสโกบาทำกับชาวบ้านในเมเดยิน แต่เราจะทำมันในหนทางที่ถูกต้องและโปร่งใส อาณาจักรของเอสโกบาไม่ได้สร้างขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการตัดสินใจที่เสี่ยง แต่ผ่านการคำนวณมาอย่างดี และการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ การลักลอบขนโคเคนเข้าอเมริกาหลายสิบตันต่อเดือน มันไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องเจอกับหน่วยปราบปรามยาเสพติด DEA ของสหรัฐ กองทัพโคลัมเบีย และหน่วยงานต่างๆ ที่พยายามจะหยุดเขา แล้วเขาทำอย่างไร เขาสร้างนวัตกรรมครับ เขาเป็นคนแรก ๆ ที่ใช้เครื่องบินเล็กส่วนตัวบินในระดับต่ำเพื่อหลบเรดาร์ เมื่อการขนส่งทางอากาศถูกจับตา เขาก็หันมาใช้เรือดำน้ำ ใช่ครับ เขาลงทุนสร้างเรือดำน้ำขนาดเล็กที่ควบคุมด้วยรีโมทเพื่อขนส่งยาเสพติดโดยเฉพาะ เขาซ่อนโคเคนไว้ในสินค้าทุกประเภทเท่าที่จะจินตนาการได้ ตั้งแต่กางเกงยีนที่ชุบด้วยโคเคนเหลว เฟอร์นิเจอร์ ไปจนถึงปลาแช่แข็ง เขามีเครื่องบินโบอิ้ง727 ส่วนตัวที่ถอดเก้าอี้ผู้โดยสารออกทั้งหมด เพื่อบรรจุโคเคนได้เที่ยวละ 10-11 ตัน ความบ้าคลั่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความคิดที่ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อเจอปัญหาเขาไม่ได้ยอมแพ้ แต่เขาหาวิธีใหม่ที่คนอื่นคาดไม่ถึงเสมอ เรื่องนี้สอนอะไรเรา ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ คนที่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ มักจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ ความสำเร็จมักจะมาหาคนที่ไม่กลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ ไม่กลัวที่จะล้มเหลว และมองว่าทุกอุปสรรคคือโจทย์ที่ท้าทายให้เราต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อก้าวข้ามมันไป ลองถามตัวเองดูครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณทำอะไรที่รู้สึกว่าเสี่ยงแต่ก็น่าตื่นเต้นคือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่คุณเจอปัญหาแล้วพูดกับตัวเองว่า มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิ คือเมื่อไหร่ การเป็นนักแก้ปัญหาและนักนวัตกรในสายงานของตัวเอง คือทักษะที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 21 ครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้างเรือดำน้ำ แต่เราสามารถสร้างกระบวนการทำงานแบบใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือโมเดลธุรกิจใหม่ที่จะเปลี่ยนเกมในวงการของเราได้เช่นกัน เอสโกบาไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ เขาคือสุดยอดของนักสร้างเครือข่าย เขาสามารถรวบรวมกลุ่มค้ายาต่างๆ ในเมืองเมเดยินที่เคยเป็นคู่แข่งกัน ให้มารวมตัวกันเป็นเมเดยินคาเทลที่แข็งแกร่งได้สำเร็จ เขารู้ว่าใครมีอำนาจ ใครควบคุมเส้นทางไหน และจะดีลกับแต่ละคนอย่างไร เขาสร้างพันธมิตรกับนักการเมือง ผู้พิพากษา ตำรวจ และนายทหาร ผ่านการให้สินบนและการข่มขู่ ปลาต้าโอโปรโม เขาสร้างเครือข่ายที่ครอบคลุมตั้งแต่ชาวนาผู้ปลูกโคคา ไปจนถึงนักฟอกเงินในธนาคารที่ปานามา ทักษะการเจรจาของเขาก็ไม่ธรรมดาครับ ตอนที่เขายอมมอบตัวกับรัฐบาลโคลัมเบีย เขาสามารถต่อรองจนได้ในสิ่งที่ไม่มีนักโทษคนไหนในโลกเคยได้ นั่นคือการสร้างคุกของตัวเองที่ชื่อว่า La Catedral The Cathedral ซึ่งเป็นคุกสุดหรูที่มีทั้งสนามฟุตบอล บาร์ น้ำตก และจากุซี่ แถมยังได้สิทธิ์เลือกผู้คุมของตัวเอง และห้ามทางการเข้ามาในรัศมี 3 กิโลเมตรอีกด้วย มันคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสที่เหนือชั้น เรื่องนี้สอนอะไรเรา No man is an island ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวครับ พลังของ connection หรือเครือข่ายนั้นมหาศาลมาก ในชีวิตการทำงาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า ลูกค้า หรือแม้แต่คู่ค้า คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ คนเหล่านี้คือคนที่จะสนับสนุนเรา ให้โอกาสเรา และช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องการ ทักษะการเจรจาต่อรองก็เช่นกันครับ ชีวิตคือการเจรจาต่อรองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองเงินเดือน การปิดดีลกับลูกค้า หรือแม้แต่การตกลงกับแฟนว่าจะไปเที่ยวที่ไหน <laughs> การเข้าใจความต้องการของอีกฝ่าย การหาจุดที่win-win ทั้งสองฝ่าย และการยืนหยัดในสิ่งที่เราต้องการ อย่างมีหลักการ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกความสัมพันธ์ เพื่อนๆลองสร้างเครือข่ายที่ดีในทางที่ถูกต้องดูสิครับ สร้างมันขึ้นมาจากความจริงใจ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการสร้างคุณค่าร่วมกัน ไม่ใช่ด้วยเงินหรือตะกั่ว แล้วคุณจะพบว่าพลังของมันยิ่งใหญ่และยั่งยืนกว่าที่เอสโคบาเคยสร้างไว้หลายเท่านัก บทเรียนข้อสุดท้ายนี้อาจจะเป็นดาบสองคมที่สุดครับ Pablo Escobar มีความเชื่อมั่นในตัวเองในระดับที่น่าเหลือเชื่อ เขามองว่าตัวเองไม่ได้ด้อยกว่าประธานาธิบดีหรือนายพลคนไหนเลย เขามองว่าตัวเองคือรัฐอีกรัฐหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในประเทศโคลัมเบีย ความเชื่อมั่นนี้ผลักดันให้เขากล้าทำในสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าแม้แต่จะคิด เขากล้าที่จะประกาศสงครามกับรัฐบาลโคลัมเบีย กล้าที่จะสั่งเก็บอัยการสูงสุด รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี กล้าที่จะวางระเบิดเครื่องบินโดยสารเพื่อสังหารคนเพียงคนเดียว ในมุมหนึ่ง ความเชื่อมั่นในตัวเองคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนความทะเยอทะยาน มันทำให้เรากล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ แต่ในอีกมุมหนึ่ง เมื่อความเชื่อมั่นนั้นปราศจากการตระหนักรู้ในความเป็นจริง reality check และเข็มทิศทางศีลธรรม มันจะกลายเป็นความหยิ่งผยอง hubris ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และหายนะในที่สุด เรื่องนี้สอนอะไรเรา การเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นครับ You can't achieve what you don't believe. คุณไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่คุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ แต่ความเชื่อมั่นนั้นต้องตั้งอยู่บนรากฐานของความถ่อมตน และการรับฟังผู้อื่นด้วย เราต้องเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเรา แต่ก็ต้องเปิดใจรับ feedback จากคนรอบข้าง เราต้องกล้าที่จะเสี่ยง แต่ก็ต้องรู้จักประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริง เราต้องมีความทะเยอทะยาน แต่ก็ต้องมีคุณธรรมกำกับอยู่เสมอ ความเชื่อมั่นที่สมดุลคือการรู้จักพลังของตัวเอง แต่ก็เข้าใจในขีดจำกัดของตัวเองเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักว่าอำนาจที่เรามีนั้นควรมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เสมอ นี่คือส่วนที่อันตรายที่สุด และเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องเรียนรู้จากชายคนนี้ครับ 1. อาณาจักรที่สร้างบนทราย An Empire Built on Sand รากฐานอาณาจักรของเอสโคบาคืออะไรครับ คือความทุกข์ของผู้อื่น มันคือยาเสพติดที่ทำลายชีวิตคนนับล้านครอบครัวทั่วโลก คือความรุนแรงที่ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์นับหมื่นในโคลัมเบีย คือการคอร์รัปชันที่กัดกินโครงสร้างของประเทศจนผุพัง ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะดูยิ่งใหญ่และทำกำไรได้มากแค่ไหน แต่ถ้ามันตั้งอยู่บนรากฐานที่ผิดศีลธรรม การหลอกลวง หรือการทำร้ายผู้อื่น ไม่ช้าก็เร็ว มันจะพังทลายลงมาเสมอ เหมือนปราสาททรายที่โดนคลื่นซัด ในชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ความสำเร็จที่ได้มาจากการเหยียบย่ำคนอื่น การโกหก หรือการเอาเปรียบ มันไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง มันคือความว่างเปล่าที่รอวันถูกเปิดโปง ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องสร้างขึ้นจากอิฐที่ชื่อว่า ความซื่อสัตย์ คุณค่า และการสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นเท่านั้นครับ 2. ความมั่งคั่งที่ปราศจากอิสรภาพ ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด เอสโคบามีเงินสดมากมาย จนไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน ต้องฝังดิน ซ่อนในกำแพง จนเงินเน่าเปื่อยเสียหายไปปีละนับพันล้านดอลลาร์ เขาสามารถซื้อได้ทุกอย่างที่เขาต้องการ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีวันซื้อได้ นั่นคืออิสรภาพและความสงบในใจ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาไม่สามารถเดินถนนได้อย่างสบายใจ ต้องเปลี่ยนที่นอนทุกคืน กลัวถูกลอบสังหาร กลัวถูกจับ กลัวถูกส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐ คุกลาคาทาดูลาที่เขาสร้างขึ้น ก็เปรียบเสมือนกรงทองที่เขาขังตัวเองไว้จากโลกภายนอก มันสอนให้เรารู้ว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตอาจไม่ใช่แค่การมีเงินเยอะๆ แต่คือการมีอิสรภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างมีความสุขและสบายใจต่างหาก การมีเงินน้อยกว่า แต่สามารถนอนหลับสนิทได้ทุกคืน สามารถไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องหวาดกลัว สามารถมองหน้าคนในกระจกได้อย่างภาคภูมิใจ นั่นอาจจะเป็นความร่ำรวยที่แท้จริงก็ได้นะครับ 3. จุดจบของความรุนแรง พลาต้าโอโปรโม อาจจะใช้ได้ผลในระยะสั้น แต่ในระยะยาว ความรุนแรงย่อมนำมาซึ่งความรุนแรงที่มากกว่าเสมอ การที่เอสโคบาเลือกใช้ตะกั่วกับศัตรูของเขา สุดท้ายแล้วเขาก็ได้สร้างศัตรูที่ทรงพลังยิ่งกว่าขึ้นมาตอบโต้ ไม่ใช่แค่รัฐบาลโคลอมเบียและสหรัฐเท่านั้น แต่ยังมีกลุ่ม Los Pepes ย่อมาจากผู้คนที่ถูกข่มเหงโดย Pablo Escobar ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มค้ายาคู่แข่งและเหยื่อของเขาที่ออกไล่ล่าและสังหารคนของเอสโคบาอย่างโหดเหี้ยมไม่แพ้กัน สงครามที่เขาเป็นคนเริ่ม สุดท้ายมันได้เผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขา ครอบครัวของเขาต้องอยู่อย่างหลบหลบซ่อนๆ ลูกน้องคนสนิทถูกฆ่าตาย และท้ายที่สุด ตัวเขาเองก็จบชีวิตลงบนหลังคาบ้านในเมืองเมเดยิน จากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่ นั่นคือบทสรุปของเส้นทางที่เลือกใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือนั่นเองครับ บทเรียนนี้ชัดเจนและตรงไปตรงมาที่สุดครับ ไม่ว่าในชีวิตหรือการทำงาน การใช้อำนาจในทางที่ผิด การข่มขู่ การทำร้าย หรือการสร้างศัตรู ไม่เคยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว การสร้างสะพานย่อมดีกว่าการสร้างกำแพง และการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาและความเข้าอกเข้าใจ ย่อมนำมาซึ่งทางออกที่ยั่งยืนกว่าการใช้กำลังเสมอ
เพื่อนๆครับ เราเดินทางกันมาอย่างยาวนานและเข้มข้นมากๆ ในวันนี้เราได้เห็นทั้งด้านที่เป็นอัจฉริยะ และด้านที่เป็นปีศาจในคนคนเดียวกัน เรื่องราวของ Pablo Escobar คืออุทาหรณ์ชิ้นเอกที่สอนเราว่าพลังนั้นเป็นกลาง มันเหมือนกับไฟครับ จะใช้หุงหาอาหารให้ความอบอุ่น หรือจะใช้เผาทำลายบ้านเมืองก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้แต่เพียงผู้เดียว เอสโกบาคือตัวอย่างของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างสุดขั้ว เขามีวิสัยทัศน์ มีความกล้า มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะในการสร้างเครือข่าย และความเป็นผู้นำ เขามีคุณสมบัติของการเป็น CEO ที่ประสบความสำเร็จครบทุกอย่าง แต่เขาขาดสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด นั่นคือเข็มทิศทางศีลธรรม วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆ ลองกลับมามองที่ตัวเองครับ วิสัยทัศน์ของคุณกำลังจะนำพาชีวิตและสังคมไปในทิศทางไหน แบรนด์ที่คุณสร้างกำลังสื่อสารเรื่องราวของความดีงาม หรือความเห็นแก่ตัว นวัตกรรมของคุณกำลังแก้ปัญหาให้ผู้คน หรือกำลังสร้างปัญหาใหม่ เครือข่ายที่คุณมีกำลังช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือกำลังเอาเปรียบสังคม และความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อส่วนรวมหรือไม่ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และยั่งยืนไม่ได้มาจากความสามารถในการควบคุมหรือทำลาย แต่มาจากความสามารถในการสร้างสรรค์ และยกระดับชีวิตของทั้งตัวเองและผู้คนรอบข้างครับ เรื่องราวของ Pablo Escobar สอนให้เรารู้ว่า การไปให้ถึงจุดสูงสุดนั้นน่าทึ่ง แต่การจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดนั้นได้อย่างสง่างามและมีความสุข คุณต้องไปถึงที่นั่นด้วยหนทางที่ถูกต้องเท่านั้น และนั่นก็คือทั้งหมดของพอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ครับ หวังว่าจะเป็นมุมมองที่ช่วยจุดประกายความคิดให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคติประจำตอนในวันนี้ ผมขอมอบประโยคสั้นๆว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้วัดที่ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร แต่วัดที่ความดีงามที่ฝากไว้เบื้องหลัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับ เรื่องราวของเอสโกบาอาจจะหนักหน่วง แต่บางครั้งการเรียนรู้จากความมืดมิดที่สุด ก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของแสงสว่างได้ชัดเจนที่สุดเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องพอดแคสต์พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของเราไว้นะครับ และถ้าวันนี้เราได้พูดคุยถึงพลังในด้านมืดไปแล้ว ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันถึงขั้วตรงข้ามครับ เราจะไปศึกษาเรื่องราวของบุคคลที่ใช้พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงในด้านสว่างอย่างแท้จริง บุคคลที่สร้างอาณาจักรแห่งความสุขและจินตนาการที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เขาคนนั้นคือใคร ต้องรอติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนค้นพบและใช้พลังในตัวเองเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ